อ่าดีแม็กเป็นอะไรนะ เป็นอะไร ไปเหยียบอะไรมาถึงได้ทาติดพลาสเตอร์
ไป อะไรไม่รู้
เอามันก็ต้อง มันก็ต้องดูดิว่าเราเป็นอะไรเราถึงได้หาพลาสเตอร์ ไปตำไปชนอะไรมา
โอ้มัน
ไปเหยียบอะไร
ขูดเฉย
ฮะ มันต้องไปเหยียบดิดีแม็กต้องไปเหยียบอะไรสักอย่างนะ ใช่ไหม
ๆใช่อยู่
ไปเหยียบ ไปเหยียบตะปูหรือเปล่า เหยียบน้ำ
เรียนน้ำ
ว่า เหยียบน้ำก็เลยต้องมาซื้อพลาสเตอร์
เนี่ย
วันนี้เกี่ยวข้าวเสร็จหรือยัง ตากข้าวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ว่า หันหน้ามาหน่อยว่าได้เสื้อสวยขนาดนี้ เออ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี เขาได้รู้จักหน่อยว่าดีแม็กได้เสื้อสวย เดี๋ยวจะจัดการลงใน YouTube ให้ไปดูตัวเองในช่อง YouTube ละกัน เคยเห็นตัวเองใน YouTube บ้างหรือยังเนี่ย
เคยเห็นแล้ว
ฮะ
เคยเห็นแล้ว
อ่า ไม่ธรรมดานะดีแม็กได้ลง YouTube ด้วยนี่ เหมือนดาราคนหนึ่งเลยนะนี่ ได้รถมอเตอร์ไซค์งามแต่ขี่มาเนี่ย
คันนี้รถพี่
รถพี่ไหน ชมพู่ โอ้ แต่งล้อแม็กสีแดงด้วย คันนี้ดีแม็กไม่ได้เอาไปพ่นสีด้วยเนาะ
ไม่
อ่า
เพราะว่าคันพี่เลยไม่ต้องเอาไป ถ้าคันตัวเองก็จะซื้อใหม่อยู่
อ่า ว่านี่ดีแม็กกินข้าวหรือยัง
ซื้อต่อ อย่าง
ว่า ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนบ้างดีแม็กช่วงนี้ไปเที่ยวไหนบ้าง
จะซื้อ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
ว่าทำงานอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียว
โอ้โห ขยันจริงๆดีแม็กเนี่ย
เดินแต่งานอย่างเดียว
โอ้ เออ
มี
ทั้งเกี่ยวข้าวทั้ง ตากข้าวใช่ไหม
ทั้งยกฟาง
ยกฟางอีกบ่เนี่ย
ยกเหมือนเดิม
อ่า ไม่เห็นดีแม็กมาเติมเงินเลย
เพราะว่าเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนซิมใหม่แล้ว
ฮะ
เพราะว่าเปลี่ยนซิมใหม่แล้ว
ทำไมเปลี่ยนซิมใหม่
ซิมนั้นมันหาเน็ตยาก
โอ้ หาอินเทอร์เน็ตยากป่ะ
ใช่
โทรยากไหม
โทรยากอยู่
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นใช้ซิมอะไรทีนี้
โทรมูฟ
บ่ หืมพี่เอกก็เติมเงินได้ตัวถูกมุม อ่า ไม่มาเติมเงินเลย ไม่เห็นดีแม็กมาเติมเงินเลย ไม่มาจัดน้ำหวานให้ยายมุกเลย ช่วงนี้ยายมุกไม่จัดน้ำหวานเลยเนาะช่วงนี้เนี่ย
ใช่
อ่า นี่แม็กเบอร์ไหนจะได้เป็นนายก
ไม่รู้เหมือนกัน
เบอร์หนึ่งเบอร์ไหนจะได้เป็นอบต
ต้องใช้เบอร์สี่
ฮะ
ต้องใช้เบอร์สี่
อ้าวทำไมเบอร์สี่ถึงจะได้เป็นนายก
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่า เออเอาไปขึ้นรถกลับบ้าน มืดค่ำแล้วขี่รถเบาๆแล้วกัน อย่าไปขี่เร็ว
ว่าจะซื้อคันใหม่
เดี๋ยวแมงมันจะเข้าตาเนี่ย
รอ จะจะรอคันนี้ให้เสร็จก่อน
เออ
จะซื้อต่อคันพี่ถึง
โอ้ จะซื้อมาทำไมเยอะแยะ
เอ้าคันนี้ก็คันพี่เพราะว่าซื้อ
โอ้
ซื้ออีกคันหนึ่ง
เออ
ก็ ก็ไม่ต้องไปแย่งกันขี่นะ
อืม
แบบวันนี้ซื้อซื้อไปไปไหนไปมัน
เออจะได้ขี่เป็นของตัวเองไปเลยเนาะ
ใช่
ไม่ต้องแย่งกัน ดีแม็กจะได้แต่งรถสวยๆเราจะพ่นสีพ่นอะไรก็พ่นได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจะสั่งอันนี้ใหม่อยู่
เออ เออ
จะสั่งใหม่เลย
ดีแม็กจะได้มีรถเป็นของตัวเองแล้วก็จะได้แต่งสี พ่นสี เพราะว่าดีแม็กก็แต่งรถเก่งอยู่แล้วเนี่ย
ใส่โล่ใหม่
อ่า อืม ตอนนั้นก็แต่งจักรยานซะสวยเลยเนี่ย เห็นปะ
ใช่
อ่าไปขี่รถดีๆดีแม็กกลับบ้านบ๊ายบายจุ๊บ
ไม่มา
ๆอ่า อ่าเพิ่นมาซื้อพลาสเตอร์เพิ่นก็ไปแล้วล่ะน้องดีแม็กนี่ เก็บเงินเพิ่นสิซื้อมอไซค์ใหม่ อ่าคันนี้ก็คันพี่สาวเพิ่นเนาะ อ่าบ๊ายบายดีแม็ก
ไม่มา
จุ๊บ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  เออไป